สวัสดีจ้านะคะ อ่ะ พอหลังจากกินข้าวแล้วเนาะ พี่ก็สิมาล้างมันต่อจ้านะคะ ล้างมันพี่น้อง พวกเจ้ากินข้าวกับหยังจ้า ทุกคนเพื่อนๆ พี่น้องกินข้าวกับอะไรกันนะ อ่ะ มื้อนี้พี่นิดก็สิมาล้างมัน นี่หัวใหญ่จังหยังนี่ แม่ยายนลาวปลูกไว้ แล้วก็ไปซื้อนำแหละ ไปซื้อกับเขาเจ้ามาให้ แต่เขาเจ้าคงใส่หัวน้อยๆ ของอีแม่เพิ่งเป็นหัวใหญ่ๆ นี่ล่ะ เดาออกอ่ะ เดาออกว่าเป็นของแม่เจ้าของนะคะ เพราะใหญ่ ลูกใหญ่ แล้วมักปลูก มันมี เฮ้ย เข้าใจบ่ความรู้สึกเขาก่อนหน้านี้น่ะ แม่ชอบปลูกมันแดงแม่นบ่ เขาก็คิดว่าเขาอยากกินมันแบบนี้ล่ะ เพราะว่าเขาซื้ออยู่กรุงเทพฯ บ้านนอกเขาสิมีบ่ บัดนี้มันมี แม่เขาเจ้าปลูกขายพี่น้อง เขาเอิ้นมันเวียดนาม กินแล้วมันเฮ็ดให้ระบบขับถ่ายขี้ดีๆ เข้าใจบ่ ซ่อยในเรื่องการที่แบบลดน้ำหนักได้พร้อมเด้อ เออ <laughs> อันนี้ข้อมูล พี่นี่เป็นคนหนึ่งที่ว่ากินอีหยังพี่ก็ไปเข้า YouTube ค่ะนะคะ แล้วมันก็อยู่ในสมอง เวลาเราเข้าไปเรียนรู้มาแล้วมันก็อยู่ในสมองเราทุกอย่างเขาเจ้า เออ มันเป็นจั่งซั้น เราสามารถเว้าได้เลย ย้อนหยัง เพราะว่าเราไปเรียนมาแล้ว บ่แม่นว่าสิเว้าเก่ง สิเป็นคนมักเว้าแบบนี้เด้นะคะ แต่ว่าก็เว้าเก่งมาแต่ใดแต่ไรแล้ววะ <laughs> น้องนุ่งเขาเจ้าเห็นเฮาขายของออนไลน์ แต่ก่อนเฮาเข้ามาขายใหม่ๆ เนาะ ชวนเขามาขาย โอ้ย เขาบอกว่า ขายบ่เก่งสู้พี่นิดดอก สิขายได้ พี่นิดเว้าเก่ง ขนาด <laughs> ขายเฮ็ดงานนำกันเขาจั่งว่า เฮาเว้าเก่ง เว้ากับลูกค้าเป็นจั่งซี้นะ ก่อนจะพูดเป็นเขาก็ถูกสอนมาก่อนล่ะจ้า คือกันขายของออนไลน์คือกันจ้านะคะ แต่ละแบรนด์เขาเจ้าก็สอน มีแบรนด์แรกอะเพิ่นสอนดี มาแบรนด์สุดท้ายก็สอนดี ที่เหลือก็ศึกษาเอา ได้ความรู้มาจากแบรนด์แรกค่ะนะคะ ที่ขายได้อยู่ซุมื้อนี้ ห่าเทื่อก็หลงลืมไปแหน่ เฮาก็ต้องเรียนรู้ใหม่ สมมุติว่าเฮาอยากขายเนาะ เฮาเฮ็ดบ่เป็นหม่องใด เฮาก็ไปศึกษา เฮาก็ขายจนกว่าเฮาจะประสบความสำเร็จพู้นน่ะจ้านะคะ แต่ก่อนพี่นิดบ่เคยสิคิดสิอยากสร้างเพจสร้างหยังเป็นของเจ้าของ บ่คิดมาเฮ็ด YouTube อะ มาอัดคลิปขายพิงเลดี้ไว้น่ะ ได้ขาย ก็เลยมีความตั้งใจ ฮู้ มันผ่านไป 2 เดือนพี่น้อง ค่อยขายได้เนาะ เออ เฮ็ดถิ่มไว้นะ แต่ว่าเฮาก็ตั้งใจว่าเฮาสิขายได้นั่นล่ะ ล้างมันสิเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิปาด ต้องล้างสองน้ำเด้พี่น้อง เพราะว่ามันดิน นึ่งมันเสร็จถิ่มไว้ก็สิทำความสะอาดห้องจักหน่อยก่อนมื้อนี้ ซักผ้าบ่ทันได้เบิดอยู่ ซักมื้อละตะกร้า สองตะกร้าพุ้นเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาให้เบิด ทำความสะอาดห้องให้เป็นที่เป็นทางดีๆ เฮ็ดมาถึงก็เฮ็ดเลย มาจากบ้านก็เฮ็ดให้มันเรียบร้อย แต่ว่ามันก็ยังรกอยู่ <laughs> ก็สิเฮ็ดอีกเนาะ มีบ้านก็ดีกว่าบ่มีเด้ อยู่ห้องนี่ มีบ้านเป็นของเจ้าของน่ะนะ ต่อให้เราอยู่ยังไง แต่เราต้องอยู่ให้มีความสุขพี่น้อง บ่ว่าบ้านใหญ่บ้านน้อยก็ต้องอยู่ให้มีความสุข คันบ้านใหญ่แล้วบ่มีความสุขก็คือเก่านั่นล่ะ เราต้องสร้างความสุขให้เจ้าของ หาแนวเฮ็ด หาแนวทำ เฮาบ่ได้เกิดมาอยู่คนเดียวพี่น้อง เฮามีหมู่มีพวกได้ เราอย่าไปคบเพื่อน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อหวังผลอย่างเดียว เบิ่งมันเน่าเด้ เราจงให้เขาแบบใจบริสุทธิ์อะ เพราะหวังแล้วมันเจ็บ ยังแจ้งเตือนช่อง อย่าแย่งกันลูก ดูน้องทำอะไร น้องเอาอะไร ดูให้แม่ด้วย เลี้ยงน้องให้แม่ ตัดออก ลูกใหญ่คักพุ้นน่ะพี่น้อง อู้ย หัว แต่มันหัวบ่งาม ปลูกใหญ่คัก ถ้าผู้ใดปลูก มันมีสองถุง อันที่เราไปซื้อมาให้พร้อม สิแล้วแม่ข่อย ปกติคันไปโดนๆ นะ เราสิหาของให้หลายเด้ นี่ข่อยไปฟ้าวไปฟ้าวมา ฟ้าวไปฟ้าวมาโพดเลยพี่น้อง บ่ได้แวะแม่โดนๆ แหม ผัวก็ฟ้าวพากลับจังซี้นะ เดี๋ยวเอาไว้ปีใหม่ก่อน มาได้กลับ หาเงินได้หลายๆ บ่แพ้กัน ฉันก็แพ้เขาได้ ไอ้ตอนนี้ มัน เนื้อมันแบบเข้มนิ่มแบบหนาหนา ลูกชายมันเปิดเพลง แต่ให้พ่อมันซื้อซิมให้แล้วให้มันเล่นติ๊กต็อก แต่ให้มันหาเงินเอง ให้มันรู้จักอันนั้นกับคนจังซี้นะ วางแผนมาแล้ว บอกก็ฟังเด้ บอกไปว่ามาฟัง บอกว่าให้สร้างช่องติ๊กต็อกเป็นของตัวเองนะลูก ต่อไปจะได้มีคนรู้จักเยอะ จะได้ดัง ว่าจั่งซี้นะ <laughs> สร้างแล้ว ผู้ใดก็สิว่าเขาว่าอยากดังติ ก็ตอบความจริง เออ อยากดัง ว่าจั่งซี้ลูก มีคนรู้จักหลายๆ ดังได้ก็ขายของดีเด้อจ้าพี่น้อง ขายของดีได้ดีๆ เขาก็มีเงินเลี้ยงแม่ เลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงลูกเราเฮา จริงๆ แล้วซุมื้อนี้คันเฮาอยากเฮ็ดความดีอะ เฮาอยากซอยคนอื่นนี่ เฮาบ่ต้องรวย เฮายกจิตยกใจเจ้าของนี่ให้มันสูง ซอยผู้อื่นได้เลย เพราะว่าความรู้ของเฮาที่มันมีอะ มันอาจจะดีต่อสำหรับหลายคนก็ได้ ในยามแบบเนี้ย เราเป็นกำลังใจให้กันได้มันดี ที่เหลือเราก็อย่าหวังว่าจะไปขอกำลังใจจากใครเด้พี่น้อง ให้กำลังใจเจ้าของ ลุกขึ้นมาเฮ็ดเพื่อชีวิตเจ้าของให้ได้ คือขายของออนไลน์นี่ได้กำไรน้อยกำไรหลายพี่ก็ขาย เราเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เราอย่าว่าสิรอแต่คนผัวผู้เดียว บางเทื่อเขาก็เมื่อยคือกัน หาซอยกัน ได้เท่าใดก็เอา จากมันได้น้อยแล้วมันก็ได้หลายไปเรื่อยๆ เชื่อโลด คันเจ้าเฮ็ด มันบ่ได้ คันเฮ็ดโดนๆ ไปแล้วมันก็สิได้หลายขึ้นหลายขึ้นเองอะล่ะ ยังขายพิงเลดี้จั่งซี้ ขายแอปเปิลเนาะ ยังขายกระเป๋า คือกระเป๋าฟรีออเดอร์ เที่ยเดียวแล้วก็ขายได้เลย ยังขายพิงเลดี้นี่ได้กำไรเนาะ เปิดบิลทุกเที่ยจั่งซี้ ขายเบิดแล้วก็เปิดบิลอีก แต่มันก็ได้กำไรดีเดี๋ยวจะบอกให้ ได้กำไรดี บ่พอมันกินดีเห็นผลอีกต่างหาก สมมุติว่าพวกเจ้าอยากลดน้ำหนักแม่นบ่ พวกเจ้าก็ไปหาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลดน้ำหนัก เป็นดีท็อกซ์ก็ได้ ถ้ามันกินยาลดน้ำหนักไม่ได้ ก็ขายไปที่นี่ พี่นิดมีหยังพี่ก็ขายอันนั้นล่ะ ซุมื้อนี้ก็ได้ เราไม่เลือก แล้วก็จะมาเผยแผ่นั่นแหละ ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคลที่พี่นิดใช้แล้วเฮงนะ จะบูชาก็ได้ เดี๋ยวไปหามาขายให้ แต่มีแต่ของตัวเองที่บูชาอยู่ หรือคุณมีอยู่คุณไม่เคยเอาออกมาใช้เลย จะแนะนำให้ เพราะว่าพี่ก็เข้าไปดู YouTube แล้วก็มาแบ่งปันเนาะ เพราะเขาเอามาใช้กับตัวเองแล้วเห็นผล แล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน เนี่ย เรารู้อะไรอ่ะ เราก็แบ่งปันสิ่งนั้นก็ได้ เราทำช่องเป็นของตัวเอง เหมือนพี่นิดรู้เกี่ยวกับของ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ บูชาแล้วยังไงให้เฮงให้ปังเนาะ ของแบบนี้เป็นของคุณ เขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคล แต่บอกเลยว่าคนค่อนโลกค่อนประเทศอะ เชื่อของมงคล เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะส่วนมาก ที่เหลือต้องลงมือทำด้วยนะ มันถึงจะเกิดผลลัพธ์ บ่ได้ปาดเด้พี่น้อง หน่วยใหญ่เลย ไม่ได้ปาด ไม่ได้แป้งข้าวเจ้า มีดหาย มีดด้ามมีดบ่คม มันเน่าเด่น เสียงอะไรน้องเล่นอะไร หืม วิน คันปาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันก็สิแบบ อย่ามันเละ ก็ต้องปาด มันเทศมีประโยชน์ กินได้อย่ากินหลาย ผักโขดเราจะไปแบ่งเขาเจ้าอยู่ กินแล้วขับถ่ายดี ลดน้ำหนักได้ แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่การกิน กินมากจนเกินไปจังซี้นะ วันหนึ่งให้บริโภคแค่นิดเดียว อันนี้ก็กินเกินขนาดคือกันแหละ ตั้งแต่เอามานี่ต้มกิน ลูกผัวกินซอยว่าเท่าไหร่ เจ้าของกิน ฟังเพลงลูกชายข้อยร้องเพลง นั่งยิ่งย่อปะนี่ เน็ตกิน ไปเด้อพี่น้อง หนักเด้ ยกโทรศัพท์นำ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า